คดีกำนันนกนี่ก็หลายวันเลยนะ แต่ผมก็ไม่คิดจะทำอะ แค่อยากจะรู้ว่ามันจะลงเอยยังไง แต่พอติดตามข่าวมากๆเข้า มันรู้สึกว่ามันมีสิ่งผิดปกติเยอะ ยิ่งตอนที่บิ๊กโจ๊กออกมาแถลงข่าวอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกสงสัยหลายข้อ อย่างแรกก็เรื่องกล้องวงจรปิดอ่ะ กล้องทั้งหมดมี15ตัว กู้มาได้แค่13ตัว อีก2ตัวกู้ไม่ได้ แล้วไอ้2ตัวที่กู้ไม่ได้นี่คือแบบเป็นตัวที่สำคัญด้วยนะ เป็น2ตัวที่ส่งไปในที่โต๊ะ บิ๊กโจ๊กบอกว่ากำนันเป็นคนไปถอด ไปปิดสวิตช์ มันเป็นไปได้หรือ บิ๊กโจ๊กบอกว่ามีคนไปบอกกำนันบอกว่าให้ปิด เพราะว่ามันดูไม่ดี เพราะว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่มากินกันหลายคน แต่อย่าลืมสิ ว่าที่กินวันนั้นไม่ได้กินวันแรกนะ เขากินกันมาไม่รู้กี่หนแล้วอะ แล้ววันอื่นไม่คิดจะปิดเหรอ มันจะมาบังเอิญปิดวันนั้นพอดีหรือไง เห็นไหม แต่นักข่าวก็ไม่ลดละ ไปถามร้านที่มาติดตั้งกล้องให้ที่บ้านกำนัน แล้วร้านที่มาติดกล้องให้บ้านกำนันก็ ให้ข้อมูลดีมากเลย บอกว่ามันไม่ใช่ว่าจะปิดกันง่ายๆมันต้องเป็นช่างที่เชี่ยวชาญ เพราะว่ากล้องวงจรปิดมันจะซับซ้อนอยู่ เพราะกล่องเซิร์ฟเวอร์มันมีเป็นกล่อง มันจะโยงใยหลายตัวกับกล้อง มันเชื่อมต่อกัน ถ้าปิดมันจะไม่ปิดแค่2ตัวนั้นมันจะปิดหลายตัว ถ้าจะปิดเป็นบางตัวต้องปีนขึ้นไปปิด แล้วก็ไม่ใช่ง่ายๆ ต้องปีนบันไดขึ้นไป แล้วก็ไปแกะกล่อง แกะเสร็จแล้วก็ถอดแล้วก็ชักออกแล้วก็ไปติดกล้องใหม่ มันดูวุ่นวายอ่ะ แล้วกำนันตัวเบลเลอร์เบล่า เขาบอกว่ามีข้อมูลกำนันอยู่ที่นั่นคนเดียว มันไม่ใช่ว่าเดินไปปิดสวิตช์เหมือนสวิตช์ไฟเมื่อไหร่เรา ข้อมูลนี้ก็ไม่ใช่แหละขัดแย้งอีกแหละ หรือว่าอาจจะกู้มาครบ15ตัว แต่ไม่อยากจะมาเปิด ให้ใครๆรู้ หรือว่าจะเก็บไว้เป็นหมัดเด็ด ในศาล เพราะว่าถ้าบอกหมดทุกอย่างทนายฝ่าย ผู้ต้องหา ก็จะไปหาข้อแก้ต่างได้อีก ใช่เปล่า หรือเปล่าไม่รู้นะ ก็คิดได้หลายแง่ หรือว่าพอเปิดมาแล้วอ้าว ไม่ใช่ไอ้น้องยิงอีก หรือว่าเป็นตัวกำนันยิงเอง กำนันโยนให้ไอ้น้องเป็นแพะรับบาปไป เอาแบบนี้ตำรวจต้องช่วยด้วยเปล่าวะ ดันไปยิงไอ้น้องแล้ว โอ้งงว่ะ ข่าวออกมาว่าพอไอ้น้องยิงปุ๊บ กำนันไอ้น้องตำรวจออกกันไปหมดเลย พอไปคิดได้ ก็อาจจะบอกให้ไอ้น้องเอ็งรับไปนะเอ็งรับไปนะ เดี๋ยวกูกลับไปบ้านไปมอบตัวเพราะกูก็ไม่รู้จะหนีทำไมเพราะกูไม่ได้ยิง อะไรประมาณนี้ไหม มันเป็นอะไรที่ทำให้เรา คิดได้หลายทางอะนะ ทางนี้ทางนั้นก็ต้องรอดูกันไปว่าจะลงเอยยัง